สวัสดีครับเพื่อนๆครับรายการ Your Friend is a Doctor นะครับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยนะก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันศุกร์ที่3เมษายนนะครับพุทธศักราช 2563 ก็มาอัปเดตถึงสถานการณ์โคโรนาไวรัสโควิด -19 กันต่อนะครับและวันนี้นะครับอย่างที่รับปากไปหลายวันแล้วนะครับว่าจะพูดถึงเรื่องยารักษาโรคนี้ให้ฟังนะครับว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยมีวิธีการรักษาโรคโควิด -19 อย่างไรบ้างนะสำหรับผู้ที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับเวลาที่ท่านกดกระดิ่งเนี่ยเวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆออกมาเนี่ยจะได้เตือนท่าน ท่านจะได้รู้นะว่ามีความรู้ใหม่ๆมาบอกอีกแล้วนะครับแล้วก็ถ้าท่านฟังแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ขอความกรุณาแชร์ไปให้คนที่ท่านรักได้ฟังด้วยกันนะครับก็จะเป็นการช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 อย่างถูกต้องตามหลักวิชาทางการแพทย์นะครับเอาจริงๆนะครับเพื่อนๆครับการรักษาโรคโควิด -19 เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยผมดูสูตรยาจากหลายๆแห่งเนาะ ในประเทศไทยของเราเนี่ย ดีเยี่ยมเลยนะครับทุกท่านครับผมบอกได้เลยว่าอัตราการเสียชีวิตในประเทศไทยเนี่ย น่าจะน้อยกว่าประเทศอื่นๆนะถ้าพวกเรายังช่วยกันอย่างนี้นะอย่าให้มีอัตราการติดเชื้อมากๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่าในแง่ของการรักษาเนี่ยสมมติว่าเป็นไปแล้วเนี่ยนะครับนะหลายๆประเทศเนี่ยก็จะใช้ยาการรักษาตามอาการอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นซะด้วยนะครับ แต่ในประเทศไทยเนี่ยเรามียามีสูตรยาที่เหมาะสมนะแล้วก็ดูดีมากเลยนะครับวันนี้ผมจะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ บางคนเห็นผมเขียนภาษาอังกฤษบนกระดานนี้ก็จะตกใจนะจริงๆมันไม่มีปัญหาหรอกเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเป็นภาษาไทยภาษาชาวบ้านฟังง่ายมากๆแต่ก็อาจจะจำเป็นที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษร่วมด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลเนี่ยครบถ้วนทุกด้านนะสรุปง่ายๆอย่างนี้นะครับยาเนี่ยที่เราใช้กันอยู่เป็นมาตรฐานในประเทศไทยเนี่ยนะครับมีอยู่แค่4กลุ่มนะอันนี้ไม่รวมยาที่รักษาตามอาการนะไข้หวัดลดน้ำมูกอะไรไม่เอานะครับยาที่เฉพาะเจาะจงที่จะเอามารักษาโควิด -19 เนี่ยมี4กลุ่มเองนะครับกลุ่มที่1คือตัวนี้ ชื่อยาคลอโรควินนะครับนะหรือไฮดรอกซีคลอโรควินนะผมขออนุญาตเขียนตัวแทนของยาแต่ละกลุ่มมาชื่อแค่นั้นขี้เกียจเขียนยาวนะเพราะลายมือของผมไม่สวยเลย <laughs> อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะอันนี้ช่วยไม่ได้จริงลายมือผมมันเป็นอย่างนี้มาจริงๆนะครับก็ทนๆเอาหน่อยละครับแต่ผมจะพูดประกอบไปก็แล้วกันนะ กลุ่มที่1คือคลอโรควินนะครับคลอโรควินเนี่ยคือยาที่ใช้รักษาโรคมาลาเรียนะครับเนี่ยในกลุ่มที่1กลุ่มที่2นะครับ คือโลพินาเวียริโทนาเวียนะครับอันเนี้ยเป็นยารักษาโรคเอดส์นะครับนะ กลุ่มที่3นะครับคือยาตัวที่ชื่อว่าอะซิโทรไมซินนะครับอะซิโทรไมซินเนี่ยเป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ และกลุ่มที่4ก็คือยาที่โด่งดังที่ทุกคนบอกเฮ้ยทำไมไทยไม่เอามาใช้ในเมืองจีนคิดค้นยาได้แล้วไม่ใช่เหรอส่งมาหรือยังนะคือตัวนี้แหละครับนะใช้อยู่แล้วครับประเทศไทยเราใช้อยู่แล้วนะ ชื่อยาฟาวิพิราเวียนะครับหรือชื่อการค้าชื่ออาวิแกนนะครับก็เป็นยาที่ใช้รักษาไวรัสอีโบลานะครับ แต่ว่าก็ที่เมืองจีนเนี่ยเอามาขึ้นทะเบียนเป็นยารักษา โรคโควิด -19 แล้วก็ได้ผลดีด้วยนะยาตัวนี้เป็นยาที่ดีมากนะครับยาที่ใช้ในเมืองไทยสรุปมีแค่นี้4กลุ่มนะครับจริงๆแล้วมียาตัวหนึ่งนะที่เป็นดาวรุ่งแล้วก็เป็นความหวังของชาวอเมริกันนะครับยาตัวนี้ชื่อเลมดิซิเวียเดี๋ยวผมเขียนให้ดูก็ได้ add เข้าไปจะได้ข้อมูลครบถ้วน ชื่อเลมดิซิเวียนะครับยาเลมดิซิเวียเนี่ยเป็นความหวังมากๆของชาวอเมริกัน เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ใน clinical trial เฟส3นะครับเฟส3แปลว่าอะไรเดี๋ยวผมอธิบายเพื่อนๆฟังเวลายาเนี่ยเวลาที่เราจะออกมาใช้กับบุคคลโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่4เฟสนะครับเฟสที่1ก็คือพอเริ่มผลิตยาได้นะทดลองในหลอดทดลองเรียบร้อยว่าเฮ้ยน่าจะได้ผลนะเขาก็จะเริ่มทดลองเฟสที่1นะครับเฟสที่1เนี่ยก็คือเอายาเนี่ยมาให้กับคนนะแต่ให้กับคนจำนวนนิดเดียวนะฮะอาจจะ 5-10 คนนะครับ อันเนี้ยพอเฮ้ยใช้แล้วพอดูดีนะเขาก็จะเริ่มเอายาเนี่ยไปใช้กับคนที่หมู่มากขึ้นนะก็เข้าสู่เฟสที่2นะเขาเรียกเฟส2นะเฟส2เนี่ยจะใช้กับคนประมาณสักเป็นหลักร้อยคนนะ100คนพอใช้ดีเนี่ยเขาเรียกว่าผ่านเฟส2ไป พอเฟส2จะเข้าเฟส3เนี่ยนะครับ เขาจะใช้คนจำนวนมากนะทีนี้เป็นหลักพันหลักหมื่นแล้วนะครับโดยเฟส3เนี่ยจะต้องมีการทดลองนะเป็น clinical trial นะครับโดยเป็น double blind double blind แปลว่า double ว่า2 blind แปลว่าตาบอดนะ double blind ก็คือทดลองแบบตาบอด2ฝั่งนะ2ฝั่งยังไงผมอธิบายเพื่อนๆฟังนะ กลุ่มหนึ่งให้ยา กลุ่มหนึ่งไม่ให้ยาโดยที่คุณหมอคนทดลองก็ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนให้ยากลุ่มไหนไม่ให้ยาเขา label ไว้นะครับคือเขาไม่รู้ตอนที่เขาให้เขาก็ไม่รู้ คนไข้ที่รับยาก็ไม่รู้ว่าตัวเองได้ยาหรือไม่ได้ยานะกลุ่มหนึ่งได้ยากลุ่มหนึ่งได้เม็ดแป้งเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับหมอก็ไม่รู้คนไข้ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวมารู้ตอนประมวลผลอีกทีเพราะอะไรทำอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีความลำเอียงในงานวิจัยไงบางคนเนี้ยแม้พอให้ยาเรามีความลำเอียงแล้วว่าเฮ้ยกลุ่มให้ยาต้องดีกว่านะครับถ้าผู้แปลผลมีความลำเอียงอย่างนี้คืออะไรเนี่ยผลการวิจัยเนี่ยก็จะ error ได้คือมีความผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า double blind นะครับ control นะก็คือคนให้ก็ไม่รู้คนรับก็ไม่รู้นะพอให้ไปอย่างนี้เสร็จปั๊บรวมผลสมมติกลุ่มนี้ 5,000 กลุ่มนี้ 5,000 รวมคนหมื่นคนเอามาแปลผล ถ้ายากลุ่มที่ให้ยาได้รับยาไปเนี่ยได้ผลการรักษาที่ดีกว่าเนี่ยอันนี้เราเชื่อถือได้ถูกไหมว่าเฮ้ยยาเนี่ยได้ผลนะ การทดลองแบบนี้จะอยู่ในเฟสที่3นะครับซึ่งยาตัวเนี้ยเรมเดซิเวียเนี่ยเป็นยาที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการทดลองเฟสที่3นะครับซึ่งดูจะเป็นดาวรุ่งนะดูจะเป็นดาวรุ่ง ถามว่าเฟส3เสร็จเมื่อไหร่นะครับเสร็จเมื่อประมาณพฤษภานะก็คืออีกประมาณ2เดือนนะครับเฟสนี้เสร็จสมมุติว่าเสร็จนะครับสมมุติว่าเสร็จ ยาตัวนี้จะเริ่มผลิตนะแล้วก็เริ่มใช้เลยนะครับนะจะเริ่มใช้เลย แล้วก็จะเข้าสู่เฟส4เฟส4เนี่ยจะมีคนทั่วๆไปได้ใช้ละนะเพราะว่าเฟสที่4เนี่ยคือการดูผลข้างเคียงในระยะยาวของยานะครับเช่นใช้ยานี้ไปแล้วดูที่ปีหน้า5ปี10ปีเนี่ยยาเนี่ยมีผลข้างเคียงไหมสมมุติว่าไปเจอผลข้างเคียงในภายหลังยานี้ก็จะถูกถอนออกนะครับซึ่งอันนั้นก็คือเฟสที่4นะสรุป clinical trial นะครับเวลาที่เราจะเอายาตัวหนึ่งมาใช้เนี่ยก็มี4เฟสนะครับเฟสที่1ทดลองในคนกลุ่มเล็กๆเฟสที่2กลุ่มเริ่มใหญ่ขึ้นหลักร้อยคนเฟสที่3เริ่มมี double blind control trial นะครับมีการทดลองที่มากในจำนวน N เนี่ยมากไปหมื่นคนนะหลายพันคนถึงหมื่นคนแล้วก็ผู้ทดลองไม่รู้ว่าให้ยากลุ่มไหนไม่ให้ยาคนไข้ก็ไม่รู้ว่าตัวเองได้ยาหรือไม่ได้ยานะครับแล้วก็มาประมวลผลถ้าได้ผลในเฟส3ก็เริ่มผลิตแล้วก็แจกจ่ายไปในท้องตลาดนะครับแล้วก็มาเฝ้าดูผลข้างเคียงของยาในเฟสที่4ต่อไปนะครับเนี่ยยาเรมเดซิเวียเป็นความหวังของมนุษยชาติเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้เรายังไม่พูดถึงเพราะตอนนี้ยังอยู่ในเฟส3อยู่ถ้าได้ผลนี่พฤษภานี้ มี game change เลยนะครับถ้าเรมเดซิเวียได้ผลนะพฤษภาเนี่ยดีไม่ดีจบเร็วเลยนะครับถ้านะผมหวังให้เป็นอย่างนั้นนะผมพยายามจะตามเรื่องนี้ให้เพื่อนๆอยู่นะใจเย็นๆนะครับนะ เพราะว่าวัคซีนเนี่ยประมาณเป็นปีนะอย่างที่เรารู้กันแต่ตัวเนี้ยจะมาก่อนนะครับ เอาย้อนกลับมานอกเรื่องไปเยอะย้อนกลับมานะครับยา4กลุ่มนะจำได้แล้วนะยารักษามาลาเรียยารักษาโรคเอดส์ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียและยารักษาไวรัสนะครับนะทีนี้ เรารู้แล้วว่ามียาอยู่4กลุ่มนะครับ คนไข้ของเราเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยนะครับเราก็จะเอามาแบ่งนะเป็นคนไข้5แบบนะครับเวลาถ้าท่านสมมติว่าท่านติดเชื้อโควิด -19 เข้าไปเรียบร้อยเนี่ยนะครับ หมอรับมาปั๊บหมอจะดูว่าท่านตกอยู่ในกลุ่มไหนนะครับกลุ่มที่1เป็นกลุ่มคนที่ไม่มีอาการกลุ่มที่2คือกลุ่มที่อาการเบานะครับ ที่มีอาการก็คือเช่นไอมีน้ำมูกนะ แต่ถ่ายภาพเอ็กซเรย์ปอดแล้วปกตินะในกลุ่มที่2กลุ่มที่3คือกลุ่มที่อาการเบานะครับมีอาการถ่ายภาพรังสีปอดก็ปกติแต่เป็นคนที่มีความเสี่ยงเช่นท่านเป็นเบาหวานมีโรคร่วมนะ อายุมากอย่างนี้เป็นต้นนะครับกลุ่มที่ 4 คือกลุ่มที่มีปอดอักเสบที่ไม่รุนแรงและกลุ่มที่ 5 คือกลุ่มที่มีปอดอักเสบที่รุนแรงเอาแค่นี้นะเวลาที่คนเป็นโควิด -19 เราจะแบ่งกลุ่มเขาเป็น 5 กลุ่มนะครับ แต่ละกลุ่มก็มีวิธีการรักษาที่ต่างกันนะในประเทศไทยทำ guideline เรียบร้อยนะครับคุณหมอทุกท่านรู้ guideline อันนี้นะครับนะสมมุติว่าท่านติดเชื้อโควิด -19 แล้วท่านเป็นคนไข้ กลุ่มที่1นะครับถ้าท่านติดเชื้อโควิด -19 แต่ท่านไม่มีอาการนะครับคืออาการเบาและไม่มีอาการเลยนะครับกลุ่มนี้เนี่ยถ้าคุณหมอรู้ถ้าจับท่านนอนโรงพยาบาลในประเทศไทยตอนนี้นอนโรงพยาบาลนะครับนอนอยู่ 2-7 วันนะครับแล้วก็คุณหมอก็จะตรวจเชื้อนะแยกห้องเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับดูจนท่านแน่นอนว่าท่านปลอดภัยไม่สามารถที่จะแพร่เชื้อได้ท่านก็จะได้กลับบ้านโดยไม่ได้ยาอะไรเลยนะครับเหล่านี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะท่านอาการเบานะครับ ในกลุ่มที่2นะครับกลุ่มที่อาการเบานะครับ แต่มีอาการนะอันนี้มีอาการคือมีไข้ไอหอบนิดหน่อยนะแต่ภาพรังสีปอดปกตินะครับ ท่านจะได้ยา2ชนิดนะครับก็คือท่านจะได้ยารักษามาลาเรีย บวกกับ ยารักษาเอดส์หรือ ยากลุ่มที่3คือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับกลุ่มที่2สรุปถ้าท่านมีอาการท่านจะได้ตัวนี้ตัวที่1บวกกับตัวนี้หรือตัวนี้นะครับอันนี้คือกลุ่มที่2คือเป็นกลุ่มอาการเบานะครับ กลุ่มที่3คือกลุ่มที่อาการเบาเหมือนกันเอ็กซเรย์ปอดก็ปกติแต่มีปัจจัยเสี่ยงนะปัจจัยเสี่ยงคืออะไรอายุมากกว่า60ปีมีโรคปอดเดิมนะครับเป็นโรคไตเรื้อรังมีโรคหัวใจนะเป็นความดันเบาหวานโรคอ้วนนะครับมีภูมิคุ้มกันต่ำนะครับแล้วก็มีเม็ดเลือดขาวที่ต่ำกว่าชนิดลิมโฟไซต์ที่ต่ำกว่า 1,000 เซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิเมตรนะครับ ท่านจะได้ยา3ตัวนะครับ3ตัวนะก็คือได้ยารักษามาลาเรีย ได้ยารักษาโรคเอดส์และยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย นะท่านจะได้ยา1 2 และ3มาต่างกับกลุ่ม2นะกลุ่ม2ได้1บวก2หรือ3แต่ในกลุ่มที่3นี้จะได้ยา1 2และ3นะครับนะ ทีนี้กลุ่มที่4กลุ่มที่4คือมีอาการปอดอักเสบนะปอดอักเสบที่ไม่รุนแรงนะครับปอดอักเสบเนี่ยจะมีรุนแรงกับปอดอักเสบที่ไม่รุนแรงนะครับท่านจะได้ยาคล้ายๆกลุ่มที่3นะครับ คือ1บวก2บวก3นะครับแล้วคุณหมอก็จะเอ็กซเรย์ปอดไปถ้าปอดเนี่ยดูแล้วโอเคเหมือนเดิมก็จะได้ยาแค่นี้ไปจนครบคอร์สแล้วก็กลับบ้าน แต่ถ้าปอดอักเสบดูรุนแรงขึ้นนะคือภาพถ่ายรังสีเนี่ยมีความรุนแรงมากขึ้นท่านก็จะได้1บวก2บวก3และบวก4นะครับอันนี้ก็คือแนวทางการรักษาสำหรับผู้ที่มีปอดอักเสบที่ไม่รุนแรงนะครับ ทีนี้กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่การปอดอักเสบและรุนแรงนะครับปอดอักเสบรุนแรงก็ง่ายๆเพื่อนๆรู้อยู่แล้วใช่ไหมท่านจะได้อะไร1บวก2บวก3บวก4นะครับ ง่ายไหมนะเนี่ยคือแนวทางการรักษาโรคของประเทศไทยซึ่งบอกเพื่อนๆได้เลยนะครับว่ายอดเยี่ยมนะครับยอดเยี่ยมนะ น้อยประเทศมากๆนะครับที่ได้ยาครบสูตรอย่างนี้นะครับนะอ้าวเพื่อนๆผมสรุปให้ฟังคนไข้5กลุ่ม ไม่มีอาการ อายุน้อยไม่มีกลุ่มเสี่ยงอะไร ไม่ได้ยานะครับกลุ่มที่2นะอาการเบานะครับมีน้ำมูกมีหวัดแต่เอ็กซเรย์ปอดปกติได้1บวก2หรือ3นะครับกลุ่มที่3อาการเบานะครับแต่เป็นกลุ่มเสี่ยง ได้1บวก2บวก3นะครับกลุ่มที่4มีปอดอักเสบนะครับ ได้1บวก2บวก3และถ้าปอดอักเสบแย่ลงบวก4นะครับ แต่ถ้าปอดอักเสบไม่แย่ลงก็ได้แค่1บวก2บวก3กลุ่มสุดท้ายมีปอดอักเสบรุนแรงได้1บวก2บวก3บวก4นะครับอันนี้คือแนวทางการรักษาโรคโควิด -19 ในประเทศไทยนะครับ ก็โอ้โหพูดเรื่องเดียวก็อย่าปาไป10 กว่านาทีแล้วเอาเดี๋ยววันนี้เรื่องอื่นๆเดี๋ยวผมจะย่นย่อให้เร็วขึ้นก็แล้วกันนะครับนะ ทีนี้มีเรื่องที่สำคัญเรื่องนึงเมื่อวานท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านประกาศเคอร์ฟิวนะครับโดยสรุปสาระสำคัญมีนิดเดียวก็คือสรุปว่า4 ทุ่มถึงตี 4อย่าออกจากบ้านซึ่งผมว่า4 ทุ่มถึงตี 4เนี่ย โดยปกติของคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่กระทบอะไรอยู่แล้วนะครับก็คงจะไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรกับใครมากแต่มีบุคคลที่ได้รับการยกเว้นนะครับแน่นอน แพทย์พยาบาลการขนส่งยาเวชภัณฑ์หนังสือพิมพ์ขนส่งพัสดุภัณฑ์การขนย้ายประชาชนสู่พื้นที่ควบคุมนะครับการธนาคารถ้ามีความจำเป็นก็ออกได้นะครับการขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคนะการขนส่งพลังงานเชื้อเพลิงนะครับการขนส่งสินค้านำเข้าส่งออกนะครับนะ แล้วก็การเข้าออกเวรทำงานผลัดกลางคืนนะครับนะก็เป็นกลุ่มที่ได้รับการยกเว้นซึ่งก็แน่นอนนะพอฟังนี้ก็ดีใจแล้วนะว่าจริงๆแล้ว supply ต่างๆในประเทศเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบกับเรื่องเคอร์ฟิวไปด้วยนะครับ โอเคครับมาฟัง เพื่อนๆครับฝากนิดเดียวนะครับพอดีว่าเมื่อวานเนี่ยผมไป ซื้อกับข้าวนิดนึงนะตอนเย็นๆออกจากบ้านนะครับ ยังเห็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไม่ได้ใส่หน้ากากนะ โอ้ต้องระวังนิดนึงนะครับผมถ้าใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือแม้แต่คนที่ไปซื้อกับข้าว ได้มีโอกาสได้ฟังอยู่นี้นะครับ ผมแนะนำนะครับท่านต้องใส่หน้ากากนะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็น super spreader ได้นะครับเวลามีคนมาซื้อข้าวซื้อของจากท่านเนี่ยถ้าท่านได้รับเชื้อโดยที่ท่านไม่รู้ตัวเนี่ยนะท่านจะมีโอกาสแพร่เชื้อให้คนอื่นๆได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องขอความร่วมมือนะใส่หน้ากากทุกคนนะครับผมรู้แหละมันอึดอัดบ้างมันร้อนบ้างไม่ชินบ้างบางคนไม่มีหน้ากากบ้างนะครับแต่ผมพูดจริงๆนะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารเนี่ยนะหรือขายอะไรก็ตามเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องใส่หน้ากากนะครับเพราะนั้นก็ขอความร่วมมือนิดนึงนะ เพราะว่า key factor อันหนึ่งนะในประเทศเราเนี่ยที่ผมยังมีใจลึกๆเชื่อว่าเราจะไม่เหมือนอิตาลีหรืออเมริกาได้เลยนะ key factor หนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ คือพวกเราเนี่ยกลัวไงและพวกเราส่วนใหญ่ใส่หน้ากากนะครับ ประเทศเราเนี่ยต่างกับทางยุโรปทางอเมริกามากๆเลย ข้อหนึ่งคือเรื่องหน้ากากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่านี่เป็นจุดแข็งของเรานะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามใส่กันต่อไปนะครับนะ ใส่กันไปก่อน โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้านะครับ โดยเฉพาะขายอาหารนะสำคัญมากๆนะครับ ทุกท่านครับ ขอความกรุณาท่านใส่หน้ากากนะ เมื่อวานผมไม่ได้ซื้อเลยนะ ใครไม่ใส่หน้ากากผมไม่ซื้อนะ <laughs> จริงๆผมว่าอยากจะไปอุดหนุนนะครับ เพราะว่าผมรู้ว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ อยากจะอุดหนุนทั่วๆเลยอ่ะผมพูดจริงๆผมอุดหนุนไปทั่วเลยนะครับ แต่ว่าถ้าผมเจอร้านไหนที่ไม่ได้ใส่หน้ากากเนี่ยผมไม่กล้าซื้อ <laughs> ผมไม่กล้าซื้อนะครับ เพราะนั้นแนะนำใส่หน้ากากนะครับมาดูตัวเลขของเช้าวันนี้นะครับ วันนี้นะครับวันที่ 3 เมษายนเป็นวันที่ผู้ติดเชื้อในโลกนี้เกิน 1 ล้านคนเรียบร้อยนะครับนะ ผู้ติดเชื้อทั่วโลกเนี่ยรวมกัน 1,011,635 คนนะครับ มีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 สะสมทั่วโลกแล้ว 52,909 คนนะครับ แล้วก็มีผู้ป่วยที่อาการดีขึ้นหายแล้วเนี่ยอยู่ 212,015 คนนะครับ ในจำนวนผู้ป่วยที่ทำการรักษาอยู่ทั้งหมด 746,711 คนนะครับ เป็นผู้ป่วยที่อาการเบาๆอยู่ 79,013 คนคิดเป็น 95% นะครับ แล้วก็มีผู้ป่วยที่อาการหนัก 37,698 คนนะครับ คิดเป็น 5% ของผู้ป่วยที่ทำการรักษาอยู่ทั้งหมดนะครับ สำหรับผู้ที่สิ้นสุดการรักษาแล้วมี 2 แบบนะครับ ก็คือแบบหายกับแบบเสียชีวิตนะครับ เป็นแบบหายอยู่ 212,015 คนนะครับ คิดเป็น 80% นะ และก็มีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 52,909 คนนะครับ คิดเป็น 20% ของผู้ที่ สิ้นสุดการรักษาไปแล้วนะครับ ผมขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียทุกท่านด้วยนะครับ กราฟนี้เหมือนเดิมยังคงชันขึ้นนะครับนะ ตัวเลขในประเทศต่างๆแยกรายประเทศนะครับแน่นอนครับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับมีผู้ติดเชื้อรวม 242,054 คนนะตัวเลขในสหรัฐอเมริกาที่พุ่งสูงขึ้นนะครับทุกท่านต้องเข้าใจด้วยนะครับเพราะว่าเขาตรวจเยอะมากนะครับเขาตรวจเกินล้านคนไปเรียบร้อยนะครับนะเพราะฉะนั้นการตรวจเยอะก็จะเจอเยอะนะครับ ตรวจเยอะเจอเยอะรักษาได้เยอะนะครับควบคุมโรคได้ดีด้วยนะครับ นะแต่ว่าในอเมริกาตอนนี้ก็มีผู้เสียชีวิตเยอะแหละเพราะว่าจำนวนเขาเยอะนะครับ ที่อิตาลีนะครับก็ยังมีการติดเชื้อรายวันเนี่ยประมาณ 4,000 กว่านะถือว่าดีกว่าเดิมนะดีกว่าที่ที่แล้วมากๆเลยนะครับตัวเลขรวมในอิตาลีเนี่ยมีผู้ติดเชื้อสะสม 115,242 คนนะครับแล้วก็ไล่เรียงลงมาประเทศที่กำลังพุ่งขึ้นมาจะชนะอิตาลีแล้วคือสเปนนะครับสเปนเนี่ย 65 คน และยังมีผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นมากกว่าอิตาลีอีกนะครับที่สเปนนะตอนนี้ประเทศสเปนเนี่ยก็น่าจะแซงอิตาลีในวัน2วันเนี่ยผมดูวิแววแล้วนะครับ ที่ประเทศเยอรมันนะครับมีผู้ติดเชื้อ 84,794 คนนะครับก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ประมาณ 6,813 คนนะประเทศเยอรมันก็สูงขึ้นแต่อัตราการเสียชีวิตในประเทศเยอรมันต่ำกว่าประเทศอื่นๆในยุโรปอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ไล่เรียงลงมานะประเทศไทยของเรานะครับอยู่ในหน้าที่2นะมีผู้ติดเชื้อรวมกัน 1,875 คนนะครับเมื่อวานมีผู้ติดเชื้อรายใหม่104 คนนะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากๆนะครับนะเพราะว่าลดลงนะ อย่าเพิ่งประมาทนะครับยังมีวี่แววที่จะสูงขึ้นได้ถ้าเราตรวจมากกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นทุกคน มีความดีใจเล็กๆได้แต่อย่าเพิ่งประมาทโดยเด็ดขาดนะครับ เมื่อวานเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีก3คนนะครับผมขอแสดงความเสียใจกับทุกท่านที่สูญเสียด้วยนะเพราะฉะนั้นในประเทศไทยเนี่ยรวมผู้เสียชีวิต15คนนะครับ ประเทศอื่นๆเนี่ยผมเอามาแปะเอาไว้เหมือนเดิมนะครับและผมก็จะขอเจาะลึกสำหรับประเทศไทยนะครับนะประเทศไทยเนี่ยอย่างที่บอกนะตัวเลขเนี่ย 1,875 คนนะครับ มีผู้ป่วยที่หายแล้ว505คนนะครับเมื่อวานมีคนไข้ที่หายเพิ่มขึ้น89คนนะครับนะเกือบเท่าจำนวนคนที่ป่วยเพิ่มเลยนะ แล้วก็นอนรักษาอยู่ในโรงพยาบาล 1,355 คนนะครับนะทุกคนได้รับยา ตามสูตรนี้นะครับตามสูตรนี้นะใครอยู่ในกองไหนก็จะได้สูตรนั้นไปนะครับแล้วก็มีเสียชีวิตเมื่อวานเพิ่มขึ้น3คนเป็น15คนนะครับ กราฟนี้คือกราฟในประเทศไทยนะครับ ยังคงเป็นกราฟแบบ linear นะครับนะ เพิ่มขึ้น ในอัตราที่ไม่ได้ดูแย่มากนะครับแล้วก็มีคนที่หายเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับจำนวนเคสที่นอนโรงพยาบาลเริ่มมีความลดลงแล้วด้วยนะครับ แต่เพื่อนๆครับยังไงเดี๋ยวก็มีเพิ่มนะครับการนอนโรงพยาบาลเนี่ยต้องมีเพิ่มแน่ แต่ว่าย้ายเพิ่มเร็วก็แล้วกันนะครับ ข้อมูลของวันนี้ก็เป็นไปอย่างที่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆครับฟังจบแล้วก็แชร์ให้คนที่ท่านรักด้วยแล้วก็อุ่นใจได้เลยนะครับว่าในประเทศไทยเรามีสูตรยาที่ดีเยี่ยมนะครับ เอาไว้ใช้รักษาสำหรับคนที่ติดเชื้อนะในประเทศไทยเห็นไหมคนเสียชีวิตเนี่ยอัตราการเสียชีวิตของเราเนี่ยน้อยกว่า 0.5% นะครับเพราะว่าคุณหมอ เก่งมากๆนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆผมทุกคนด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ฟังรายการนี้อยู่ด้วยนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ